สวัสดีครับผมชื่อต้นตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Keybaht ครับคลิปนี้ผมมีเบรกเกอร์มือ2ยี่ห้อ Square D นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีขายแล้วมั้งนะครับมือหนึ่งสิ่งที่ผมจะทำไม่ได้เอามาใช้นะครับแต่ว่าผมจะต้องศึกษาเรื่องการออกแบบเบรกเกอร์ก็เลยอยากรู้ข้างในตัว Square D แล้วก็สิ่งที่สงสัยเพิ่มเติมก็คือว่าเบรกเกอร์มือ2ที่เขาขายอยู่ซึ่งผมได้มาชิ้นละ20 บาทเองนะ ว่าเขาเอาเม็ดเงินนะครับตรงหน้าสัมผัสออกหรือเปล่าแล้วก็2ตัวนี้เท่าที่ผมดูโมนคนละตัวแต่ว่าสติกเกอร์บอกว่า made in USA เหมือนกันก็เลยจะแกะดูทั้ง2ตัวว่าข้างในมันแตกต่างกันไหมนะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับนี่ก็คือหน้าตาตัวเบรกเกอร์นะผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมันเลยนะครับข้อแรกก่อนที่ผมคิดว่าโมนมันต่างกันนะครับถ้าสังเกตลักษณะของตัว เบรกเกอร์เนี่ยตรงเนี้ยครับจะมี screen number มาแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ ตัวอีกด้านหนึ่งครับมันจะมีคำว่า SW กับไม่มีนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโมนคนละตัวก็เลยซื้อมา2อันคนละแบบนะครับแล้วก็ หมุดนะครับที่ผมสงสัยว่าเขาถอดหมุดเขาถอดตัว ไอเม็ดเงินออกไปหรือเปล่าเพราะว่าหมุดเนี่ยผมรู้สึกมันเป็นหมุดเหมือนกำย้ำไปใหม่อะครับเหมือนประกอบใหม่มากกว่านะครับก็เดี๋ยวมาแกะให้ทุกคนดูเลยนะครับก็จะได้รู้ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับผมก็ยังไม่แกะนะก็ แกะพร้อมกันนี่แหละนะครับขอเป็นตัว ที่ไม่มี SWD ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมแกะมาได้1ตัวแล้วนะครับก็ไอตัวที่ไม่มีคำว่า SWD ตรงนี้นะ ก็พอแกะออกมาเนี่ยเท่าที่ผมดูคร่าวๆก่อนนะครับผมยังไม่ได้ดูมาก่อนเลย ตัวแผ่น bimetal น่าจะใช้แผ่นนี้นะครับแล้วก็กลไกมีการออกแบบตรงนี้ผมต้องไปศึกษาเพิ่มเขาใช้คนละแบบกันนะครับ ทำมาแข็งแรงมากดูแข็งแรงดูทนทานดี นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาเทียบกันว่า ไอ้สองตัวเนี้ยภายนอกอ่ะมันดูเหมือนโมนคนละตัวแต่ข้างในเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไป ก็อันนี้เป็นตัวที่2นะครับทุกคนผมเปิดออกมานะก็ เหมือนกันนะครับแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ตัวนี้ตัวสีขาวมันหลุดออกมาเฉยๆนะครับทุกคนอันเนี้ยผมดูแล้วมันก็น่าจะเหมือนกันหมดนะครับลักษณะการทิปก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่ามาแกะของมือสองให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอันนี้แค่ชิ้นละ20 บาท ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใช้แต่จะมาดูเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับซึ่งเมื่อก่อนยี่ห้อ Square D ผมแทบจะไม่ได้จับเลยด้วยซ้ำนะครับไม่ได้เคยแกะดูแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยผมค่อนข้างดูบ่อยนะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยตัวเมื่อก่อนนะครับไอ้ระบบแผ่น bimetal เขาค่อนข้างทำมา หนาแน่นทนทานกว่ารุ่นหลังๆเยอะเลย ก็ไว้ศึกษาก่อนต่อไปมานี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้อะไรบ้างนะแต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมต้องศึกษาเรื่องกลไกของเบรกเกอร์เพิ่มเติมนะครับเพื่อใช้ในการออกแบบนะก็ถือว่าดูเป็นเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ